ของชอบของชอบของอาร์มี่ เซเว่น โซจู นั่งลงค่ะ นั่งลงก่อน
ลูกโผล่ได้ ตัวนี้ไป
เก่ง เอาเซเว่นล่ะ เซเว่นทำไม่เป็น เดี๋ยวค่ะ ใจเย็นลูก เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น
คุณ
จูก็รับเป็นนะ เดี๋ยวอย่าให้โดนปากนะ
เดี๋ยวมันก็ปาก
นี่ล่ะ นะ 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 ดูนี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ จูครับ เดี๋ยวอยู่ดีๆ ก่อน อ่ะ เขาไม่ให้โดนปากนะแม่ เขารู้เรื่องอยู่ จูล่ะลูก อ่ะ จูแรงเว้ย เอาเซเว่น อ่ะ เซเว่นมาแล้วเนาะ ได้กินขนมนี่หอมกัน